มากับอีกหนึ่งวิธีครับในการเจาะผนังนะครับ เราจะเจาะให้มันฟรีสไตล์ไปเลย หลังจากที่ครั้งที่แล้วนะคลิปที่แล้วเรามีการใส่ frame ของตัวประตูเข้าไป วันนี้เราจะเจาะฟรีสไตล์เลย จะเป็นแบบนี้ก็ได้นะหรือจะเป็นแบบนี้แล้วแต่ว่าเราวาดยังไงเลยนะครับ โอเค ไปดูวิธีการทำกัน อย่างแรกนะครับ Daniel มีห้องอยู่แล้วนะครับ ข้างหลังเขาเนี่ย Daniel ทำยิมเล็กๆไว้นะครับ ไปที่ฟังก์ชันของตัว floor plan ครับ floor plan ตรงนี้เนี่ยจะมี door opening นะครับ ถ้าเราเลือก door opening ธรรมดาไปแปะ เขาจะเจาะเป็นพื้นที่สี่เหลี่ยมอย่างนี้มา แล้วเราค่อยใส่ arch นะครับ แต่ถ้าเราอยากวาดเองนะครับ เราสามารถที่จะเลือกตัวนี้ door opening ถ้ามันมีสามเหลี่ยมเล็กๆ อย่างนี้แสดงว่ามันมีฟังก์ชันซ่อนอยู่นะ เลือกอย่างนี้ครับ special shape นะครับ เลือกผนังด้านหนึ่งนะครับ แล้วกดโอเคอ่าเสร็จแล้วครับ เขาจะเริ่มให้เราวาด เราจะวาดยังไงก็ได้เลยครับ แล้วแต่เรา ถ้าอยากวาดเส้นไกด์เพิ่มขึ้นมาก็ได้นะครับ ตอนนี้ตอนนี้บอกอยากได้มาทางนี้ หนึ่งพัน วาดเส้นไกด์เขาไว้ก่อน ลงมาสักสี่ สามร้อยนะครับ หรือน่าจะแล้วก็เริ่มทำถ้าเกิดว่าอยากได้เป็น เป็นยังไงดีนะครับ วาดอย่างนี้ขึ้นมาก่อนก็ได้นะครับ แล้วก็วาดเป็นพื้นที่ปิดนะครับ ทันทีที่เขาเป็นพื้นที่ปิดอะครับ เขาจะขึ้นพื้นที่แบบนี้นะครับ หรือถ้าเกิดว่าเราวาดอะไรใหม่นะฮะ เขาก็จะนะครับ รวมถึงกลมๆก็สามารถที่จะ สร้างออกมาได้ กรณีเราวาดผิดครับ เราอยากลากใหม่ แล้วก็ขยับได้ หรือว่าเราจะใส่ตัวเลขตรงนี้เพื่อแก้ไขตัวเลขเขาก็ได้นะครับ อย่างนี้เสร็จแล้วครับกด finish เขาจะทำการเจาะรูออโต้เลยนะครับ เห็นไหม เขาจะเจาะรูตามที่เราวาดเลยวงกลมเมื่อกี้ที่วาดไว้สี่เหลี่ยมเมื่อกี้ เห็นไหมข้างบนมันมีทำฝ้าไว้ เพราะฉะนั้นเฮกซากอนตรงนี้มันก็จะมีความไม่สมบูรณ์นะ เราอาจจะต้องเข้าไปแก้ไขเขาอีกหนึ่งครั้งนะครับ แค่นี้ครับเราก็จะได้การวาดผนังแบบรูปแบบที่เราต้องการแล้วนะครับ ยังไงแนะนำให้วัดพื้นที่หรือออกแบบเขาก่อน แล้วก็เจาะได้ฟรีสไตล์เลยครับ